สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 323 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้ผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC เอามาให้รับชมกันนะครับ ก็จะมาแบ่งปันนะครับในราคาที่พี่ๆ FC สามารถจับต้องได้ลูกค้าสามารถจับต้องได้นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ ttn 987 นะครับ ttn 987 มาชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระนิยม พิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่นะองค์นี้ต้องบอกเป็นพระที่สวยคมชัดลึกนะครับเป็นพระที่สวยคมชัดลึกและรายละเอียดชัดเจนนะครับพี่ พี่ๆท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ องค์นี้นะครับนี่เห็นไหมพี่เห็นไหมดูคราบสนิมสาแดงนะครับคราบตะกันสีดำเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่นะใบหูนี่ติดชัดเจนนี่พี่เห็นไหม ใบหูติดชัดเจนนะครับนี่เป็นใบหูเป็นแบบ เหมือนใบหูคนหรือเป็น ใบหูคล้ายๆพระสังกัจจายเลยนะพี่นะเห็นไหมสองข้างเลยพี่เห็นไหม และดูสนิมสาพี่เห็นไหมคราบตะกันสีดำนะครับนี่เห็นไหม นี่มีคราบสาแดงๆนะครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมดูผิว พี่เห็นไหม นี่ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับองค์นี้นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่ๆนะ องค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ดูใบหน้านะพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ย ดูใบหน้านะครับนี่เห็นไหมถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาเขาจะมีเม็ดขี้ตานะครับแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะ รูปทรงที่แตกต่างกันไปนะพี่นะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับมีพิมพ์นิยม A และพิมพ์นิยม B นะครับองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระพิมพ์นิยม A นะครับนี่ ดูเส้นนะครับนี่เส้นริ้วจีวรคมชัดลึกนะพี่นะเห็นไหม นี่ ใต้คางนะครับใต้คอลึกๆนะครับซอกคอลึกๆนะครับพี่ เห็นไหมดูผิวพรรณ องค์นี้นะครับพี่องค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ 3,500 บาทนะพี่นะ 3,500 บาทนะครับรีบเลยพี่ราคานี้นะครับปกตินะครับพระสวยๆแบบนี้ผมเปิดเป็นหมื่นนะพี่ ผมเปิดเป็นหมื่นนะปกตินะครับ แต่ปีนี้นะครับผมก็จะ หาพระมาแบ่งปันแบบราคาย่อมเยาราคาพี่ๆสามารถจับต้องได้นะครับองค์นี้ 3,500 บาทพี่สวยจริงนะครับดูนะครับเห็นไหม ตานะครับปากจมูกติดชัดเจนนะครับองค์นี้ก็ต้องผ่านการใช้มานะครับแต่เนื่องว่าพระเขายังสวยคมชัดลึกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผิวเขาเปิดๆอย่างเงี้ยแสดงว่าพระผ่านการใช้มาแล้วดูคราบตะกันสีดำนะพี่นะเห็นไหมคราบสาเห็นไหมสนิมสาแดงนะครับสนิมสาแดงเนี่ยคือ เขาเรียกจะเป็นสนิมของทองเหลืองก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมดูเห็นไหม ดูคราบสนิมนะครับพี่เห็นไหม นี่คราบตะกันดูใบหน้าดิครับนี่ ปากนะครับโอ้โหยิ้มสวยเลยนะพี่นะ เห็นไหมแล้วนะครับพิมพ์นิยม A พิมพ์นิยม B เขาแยกกันยังไงพี่พิมพ์นิยม A นะครับเขาจะมี นี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมที่เขาเรียกเป็นคล้ายๆดวงตานะพี่ เขาเรียกดวงตาพระอินทร์นะครับเขาเรียกดวงตาพระอินทร์นะพี่เห็นไหมเป็นติ่งตรงเนี้ยเป็นรูปแบบเนี้ย คล้ายๆดวงตา แล้วจีวรตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นเส้นนะครับเห็นไหมเป็นเส้นเป็นร่อง ถ้าเป็นนิยม B ตรงนี้จะเป็นก้อนๆนะครับเป็นแบบเนื้อตันๆ ตรงนี้จะไม่มีนะครับนิยม B แล้วก็จะมีมือนะครับ มือรองตรงนี้นะครับถ้าเป็นนิยม B นะ นิยม A นะครับ ก็จะมีเนื้อตรงนี้นะครับนี่เนื้อเกินตรงนี้เชื่อมกับสังคตินะครับเนื้อเกินจากจีวรเชื่อมสังคตินะพี่นะ นี่ด้านข้างนะพี่ องค์นี้แบ่งปันที่ 3,500 บาทพี่ 3,500 บาทนะครับ ราคานี้นะครับพี่ๆนะราคานี้ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ เอามาแบ่งปันในที่สามารถจับต้องได้เลยพี่เห็นไหมรอยช่อแล้วดูรอยตะไบพี่บางองค์เขาก็จะแต่งเรียบไปเลยก็มีนะพี่นะ จะไม่เห็นก็มีนะพี่แต่ไม่เห็นก็มีนะเพราะว่าบางทีก็ผ่านการใช้มา เยอะแล้วก็สนิมขึ้นคลุมอะไรเนี่ยจะมองไม่เห็น องค์นี้ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ดีนะครับเห็นไหม ร่องตะไบเก่าๆโบราณนะครับรอยช่อก้านชนวนเห็นไหมพี่ จะไม่ได้กลมซะทีเดียวนะก้านชนวน แล้วเนี่ยตุ่มๆแบบนี้คือธรรมชาติของหลุมนะครับ ธรรมชาติของหลุมนะพี่นะเห็นไหมก้านชนวนนะพิมพ์นิยมเขาจะมีช่อนะครับพิมพ์ขี้ตาเขาจะ ไม่มีช่อก้านชนวนแต่เขาจะมีร่องรอยนะครับการโลหะเข้านะครับพี่นะต้องบอกอธิบายกันอย่างนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับแบ่งปันที่ 3,500 บาทเองพี่ผมแบ่งปันที่ 3,500 บาทเองพี่ ไวๆเลยพี่เอาไวๆนะขอราคาไวๆขอราคาไวๆพี่ต่อรองได้นิดนึงพี่เพราะว่าผมก็เอามาเปิดแบ่งปัน ในราคาที่เบียดเบียดนะครับเบียดเบียดทุนเลยนะพี่นะเห็นไหม ดูใกล้ๆดิพี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมตาพี่อินพี่ ดูนะครับพี่นะ เห็นไหม ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มสุดๆครับกับพระสวยๆคมๆแบบนี้กับราคาย่อมเยาแบบนี้นะพี่นะพระสวยๆคมๆแบบนี้ราคาย่อมเยาแบบนี้พี่โอ้โหใครเห็นแล้วชอบดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจรีบทักมาเลยนะพี่นะ รีบทักมาเลยพี่เห็นไหมดูนะครับนี่ ผมค่อยๆไล่ให้ดูนะพี่นะ เห็นไหมใต้ฐานเห็นไหม องค์นี้นะครับแบ่งปันที่ 3,500 บาทนะครับแบ่งปันที่ 3,500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ